ผัดแบบว่า สุกแล้วเขาจะอ่อนๆนะคะเนาะ ขออภัยนะคะ ผัดไปผัดมาแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวเขาก็จะอ่อนนะคะเพื่อนๆ ยุบลงแล้วก็เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เริ่มยุบแล้ว ยุบลงแล้วก็เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อน เริ่มยุบแล้ว เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆผัดไปผัดมาเดี๋ยวน้ำก็ออกมานะคะใส่บัว ไปผัดมาก็ร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆผัดใส่บัวของเรา อันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดียุบแล้วเนาะยุบแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะเหลือนิดเดียวนะคะเนาะ ผัดไปผัดมาก็เหลือนิดเดียวนะคะเนาะ ขออภัยนะเร่งไฟก่อน ตะกี้ไม่ได้เร่งไฟนะคะ ก็ชิมรสดูนะคะเนาะเดี๋ยวมาจะชิมรสดูนะคะออก ปิดแก๊สแล้วนะคะเรียบ ไฟแรงเกินไปนะคะเนาะ ตอนนี้ ดูแบบสายบัวเยอะมากเนาะ สายบัวอ่อนๆทานกับส้มตำก็ได้นะคะเพื่อนๆสายบัวเนาะ ทานกับส้มตำนี่ก็ หมูบดลงไปค่ะ หมูบด ดูแบบสายบัวเยอะมากเนาะ สายบัวอ่อนๆทานกับส้มตำก็ได้นะคะเพื่อนๆสายบัวเนาะ ทานกับส้มตำนี่ก็ ใส่พริกไปเลยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบเนาะอันนี้ยังไงใส่ไปเวลาเรา อยากจะ ปิดแก๊สแล้วนะคะเรียกแกงไก่ปลาหรือว่าผัดก็อร่อยนะ แกงกะทิใส่บัวก็ได้นะคะเนาะแล้วแต่นะคะเนาะ วันนี้เราจะผัดนะคะ ก็เห็นน้ำไหม น้ำจากสายบัวนะคะ หน้านี้คือสายบัวเยอะๆนะเพื่อนๆนะเยอะมากๆเลย เราก็จะ ทำ เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆผัดไปผัดมาเดี๋ยวน้ำก็ออกมานะคะใส่บัว ไปผัดมาก็ ปิดแก๊สแล้วนะคะ เวลาเราผัดเสร็จนี่คือแบบอ่อนมากเลยเพื่อนๆ ถ้ากินสดก็จะกรอบนะ แต่ถ้าเกิดเราผัด เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ ผัดไปผัดมาเดี๋ยวน้ำก็ออกมานะคะใส่บัว ผัดไปผัดมาก็ ใส่เยอะนี่คือ ยุบลงแล้วเหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ ยุบลงแล้วไม่เยอะนะคะเนาะ ก็ใส่พริกไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ยายไมใส่ไปเวลาเรา อยากจะ ก็ชิมรสดูนะคะเนาะยายไมจะชิมรสดูนะคะ กัดพริกก็กัดไปเลย เราไม่ได้ทุบไม่ได้บุบเนาะ ใส่เป็นลูกๆลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเริ่มยุบแล้วนะคะ หน้านี้ผัดแบบว่า สุกแล้วเขาจะอ่อนๆนะคะเนาะ ขออภัยนะคะ ผัดไปผัดมาแป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะอ่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ชิมรสดูนะคะเนาะเดี๋ยวมาจะชิมรสดูนะคะ เวลาเราผัดเสร็จนี่คือแบบอ่อนมากเลยเพื่อนๆ ถ้ากินสดก็จะกรอบนะ แต่ถ้าเกิดเราผัด สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดสายบัวกันนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไปแล้ว เราก็จะใส่หมูบดนะคะเพื่อนๆ มีน้ำออกมานะคะเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมมีน้ำออก โอ้ยขออภัยทาน แกงก็ได้นะเพื่อนๆ แกงใส่ปลาเนาะ ใส่บัวจะมีน้ำออกมานะคะเนาะ หวานๆนิดนึงนะคะเนาะ อร่อยอร่อยละ ยุบลงก็นิดนิดเดียว เราจะไม่ได้เติมน้ำเนาะ เพราะว่าในสายบัวจะมีน้ำออกมานะคะเพื่อนๆ ก็ใส่พริกไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ยายไมใส่ไปเวลาเรา อยากจะใส่น้ำตาลกับผงปรุงรสเลยนะคะเนาะ นี่คือน้ำมันหอยกับ ซีอิ๊วขาวมีน้ำออกมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมมีน้ำออก โอ้ยขออภัย ไฟแรงเกินไปนะคะเนาะ คนนี้ มีน้ำออกมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมมีน้ำออก โอ้ยขออภัย เพื่อนเห็นบัวเยอะเพราะว่าหน้าน้ำนะคะเนาะ ปลูกตามนานี่คือเยอะ ไฟแรงเกินไปนะคะเนาะ คนนี้ บัวเยอะเพราะว่าหน้าน้ำนะคะเนาะ ปลูกตามนานี่คือเยอะ เวลาเราผัดเสร็จนี่คือแบบอ่อนมากเลยเพื่อนๆถ้ากินสดก็จะกรอบนะ แต่ถ้าเกิดเราผัด เพื่อนเห็นน้ำไหม น้ำจากสายบัวนะคะ คือแบบสายบัวเยอะมากเนาะ สายบัวอ่อนๆทานกับส้มตำก็ได้นะคะเพื่อนๆ สายบัวเนาะ ทานกับส้มตำนี่ก็ ใส่เยอะนี่คือ ยุบลงแล้วเหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆยุบลงแล้วไม่เยอะนะคะเนาะ ขออภัยนะเร่งไฟก่อน ตะกี้ไม่ได้เร่งไฟนะคะ เพื่อนเห็น หวานๆนิดนึงนะคะ อร่อยอร่อยละ ก็ใส่พริกไปเลยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบเนาะอันนี้ยายไม้ใส่ไปเวลาเรา อยากจะ ไฟแรงเกินไปนะคะเนาะ คนนี้ เริ่มยุบละ ยุบลงก็เหลือนิดเดียวนะคะเนาะ กดให้เขายุบลง เราเอาใยออกแล้วนะเพื่อนแต่เขาก็ยังมีอยู่ไม่เป็นไรนะใยบัวนะคะ หน้านี้ก็จะมีสายบัวกับผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งกับสาย ยุบลงแล้วก็เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อน เริ่มยุบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆผัดสายบัวของเรา อันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดี ก็ชิมรสดูนะคะเนาะเดี๋ยวมาจะชิมรสดูนะคะออก ใส่เยอะนี่คือ ยุบลงแล้วเหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆยุบลงแล้วไม่เยอะนะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆผัดสายบัวของเรา อันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดี หน้านี้คือสายบัวเยอะๆนะเพื่อนๆนะเยอะมากๆเลย เราก็จะ ทำ สายบัวจะมีน้ำออกมานะคะ สวัสดีค่ะ